ร้านอาหารแห่งหนึ่งก่อตั้งขึ้นโดยชายหนุ่มผู้มีความฝันที่จะเป็นเจ้าของร้านอาหาร ที่เสิร์ฟอาหารอร่อยและมีคุณภาพดีที่สุดให้กับลูกค้า หลังจากเปิดร้านอาหารได้หนึ่งปีจำนวนลูกค้าค่อยๆเพิ่มขึ้น โดยเป็นการบอกกันปากต่อปาก แต่แล้ววันหนึ่ง มีผู้เชี่ยวชาญด้านการเงิน ให้คำแนะนำว่า หากเขาลดคุณภาพของวัตถุดิบลงสักนิดหนึ่ง ร้านอาหารจะได้กำไรเพิ่มขึ้นเท่าตัว เจ้าของร้านอาหารตัดสินใจทำตามคำแนะนำ ซึ่งทุกอย่างเป็นไปตามที่ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินได้บอกเอาไว้ นั่นก็คือกำไรของกิจการเพิ่มขึ้นเท่าตัวในทันที แต่เมื่อเวลาผ่านไปจำนวนลูกค้าก็ค่อยๆลดลง ลูกค้าเก่าหาย ลูกค้าใหม่ก็ไม่เพิ่ม ผู้เชี่ยวชาญด้านการเงินจึงแนะนำว่าให้ลดต้นทุนทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ รวมไปถึงสวัสดิการของพนักงาน สิ่งที่เกิดขึ้นคือ นอกจากคุณภาพอาหารจะลดลง การให้บริการก็แย่ ในที่สุดร้านอาหารแห่งนี้ต้องปิดตัวลง สตีฟ จ็อบส์เป็นผู้ที่มุ่งเน้นการสร้างผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดให้กับผู้ใช้งาน
Goal is?
เขาไม่ยอม ที่จะลดคุณภาพสินค้าเพียง
Our goal is to make the best personal computers in the world and to make products we are proud to sell and recommend to our family and friends.
เพื่อเพิ่ม ยอดขายหรือผล กำไร ด้วยเหตุนี้ จึงทำให้ สินค้าของบริษัท Apple ภายใต้การดูแลของสตีฟ จ็อบส์มีคุณภาพสูงที่สุดเมื่อเทียบกับคู่แข่ง แม้ว่าจะมีราคาสูงกว่าก็ตาม